รอยยิ้มเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ควรจะเลือกคนที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆค่ะ
คือตัวเติร์กเองอะค่ะเป็นคนที่ฟันค่อนข้างเล็กแล้วเวลาพูดกับกล้องจะเห็นฟันล่างเป็นฟันเล็กๆห่างๆค่ะส่วนฟันบนเนื่องจากว่ามีวัสดุอุดฟันตั้งแต่เด็กๆทำให้ฟันมีสีด่างก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่พูดหรือเวลาที่แบบว่ายิ้มกับกล้องค่ะ
ชอบมาก รู้สึกเหมือนแบบว่าได้หน้าใหม่เกิดมายิ้มแล้วแบบ happy มากๆ หน้าเนี่ยไม่ drop ฟันส่งหน้ามาก รู้สึกว่าเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตที่ตัดสินใจถูกมากๆ คุยกับคุณหมอยังไงได้ออกมาแบบนั้นเลย เราก็แอบกลัวว่าเอ๊ะทำออกมามันจะปลอมไหม แต่ทำออกมาแล้วธรรมชาติแล้วก็ทำออกมาแบบสวยมากๆค่ะ คือบอกเลยว่าทำเลยค่ะ ข้อแรกเปลี่ยนชีวิตมาก ข้อสองคืออะไรก็ตามที่มันทำแล้วมันดีขึ้นกับตัวเราการลงทุนกับตัวเองเป็นเรื่องที่ดีเสมอ ถ้าใครคิดจะทำเนี่ยเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลย คุณหมอน่ารักมาก ให้คำปรึกษาดีแล้วที่สำคัญคุณหมอมือเบามากๆค่ะ